ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พวกเราได้พาทุกคนไปนอนโฮมสเตย์ที่เปียงซ้อจังหวัดน่าน แล้วตอนนี้พวกเรามาถึงกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ แพร่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นทางผ่านของใครหลายๆคน รวมถึงทางผ่านของพวกเราสองคนด้วยนะคะ แต่เมื่อได้มีโอกาสผ่านไปผ่านมา เราก็เริ่มรู้สึกว่าจังหวัดแพร่มันจะต้องมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่แน่ๆค่ะ แล้วในคืนนี้พวกเราก็ตัดสินใจมานอนกันที่ม่อนแม่เติ๊กโฮมสเตย์เล็กๆท่ามกลางธรรมชาติและภูเขารอบตัว กลางคืนมองเห็นดาว ตื่นเช้าพร้อมกับไอหมอกที่แสนอบอุ่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันจริงๆแบบไม่มีโซเชียล มันทำให้เรารู้สึกและได้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวชัดเจนขึ้น เราพูดแบบนี้เพื่อนๆก็อาจจะมองว่าที่นี่จะต้องห่างไกลแน่ๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เพราะในละแวกนี้ก็ยังมีร้านอาหารคาเฟ่และแหล่งท่องเที่ยว อย่างถนนลอยฟ้า หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามภูเขาเทเลทับบี้ ที่เป็นจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปท่ามกลางขุนเขาที่สวยงามมากๆ เราว่าจังหวัดแพร่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับคนรักธรรมชาติเลยนะคะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะพวกเราก็ขอฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จอดรถจอดตรงไหนอะทางลงเราตรงนี้ใช่ปะ
อืม
พี่ได้หาที่จอดรถถูก
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาเปิดคลิปใหม่แล้วก็อยู่กันที่จังหวัดใหม่ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดแพร่นะคะ กับที่พักที่มีชื่อว่าม่อนแม่เติ๊กนะคะ ก็คือเป็นการเดินทางกลับจากจังหวัดน่านกลับบ้าน แต่แบบ
ใช่
ด้วยความที่มันไกลเนาะสิบกว่าชั่วโมงก็เลยแวะที่นี่ก่อนนะคะ
เราหาที่พักที่แบบพอจะร่นเวลาได้หน่อยหนึ่ง
อืม
นะไม่งั้นถ้าเรายิงจากจากคลิปที่แล้วที่เราไปที่เปียงซ้อ
น่านอ๋อ
จะยิงกลับบ้านประมาณสักสิบสามสิบสามสิบสี่ชั่วโมงได้แล้วเราเลยหาแบบว่าที่พักขากลับลดระยะทางแล้วก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูด้วย
สิบสองชั่วโมง ใช
นะที่นั่นก็คือม่อนแม่เติ๊กนั่นเองอยู่จังหวัดแพร่นะครับ
่ ใช่ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปเช็คอินเนาะเข้าที่พักกันดีกว่าค่ะ ม่อนแม่เติ๊กแคมปิ้งแอนด์โฮมสเตย์
หลังจากที่เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูห้องพักของเราดีกว่า
ใช่ โอเค
นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ไกลมาก
ไกลไหม
ไกล นี่ถึงแล้ว เดินจากตรงนู้นลงมา
อ่า
ถึงเลย เราพักกันที่ห้อง เอช สี่ นะคะทุกคน
ซึ่งถ้าดูจากในภาพโดรนนะห้องเราจะอยู่ตรงกลางสุดเลยเพื่อนๆ
ใช่
แล้วก็ที่นี่จะมีห้องพักหลายแบบหลายห้องมากๆนะครับเดี๋ยวพาดูของเราก่อนดีกว่า
อืม ห้องเรานะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าโฮมสเตย์เนาะ
อ๋อ
จะเป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะคะ
แบบมินิมินิประมาณนั้นนะ
ใช่ อ่ะมาดู ด้านหน้าเขาจะมีโต๊ะให้ ตรงนี้ก็คือมีเสื่อสำหรับ
ใช่
ปูนั่งทานอาหารได้นะคะ แล้วก็ เข้ามาดูด้านใน
อันนี้จะเป็นห้องนอนเรานะครับ
เจเด
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เปิดไฟตรงไหนอะ
นี่ไง
ตรงนี้
อ่า
นี่
โอเค
โอเค อ๋อ นี่ อึ๊บ ภายในห้องนะคะ ก็จะ นี่ เท่านี้เลย เท่าหนูเลยอะ
นอนสองคนกำลังดี
ใช่
เตียงก็จะอยู่ประมาณห้าฟุต
ห้าฟุต
ถึงหรือเปล่าวะแต่มันก็ไม่มีขายนะถ้าเล็กกว่านั้นนะมันจะมีสามฟุตห้าฟุตและหกฟุต
อืม อ่า อันนี้ก็ห้าแหละ
ประมาณห้าฟุตได้นอนสองคน
แล้วก็
นะครับ
อุ๊ย ผ้าห่มนิ่มนะเนี่ย
แต่อยากจะบอกว่าถึงจะเป็นห้องเล็กๆธรรมดาธรรมดาก็เถอะแต่ว่าที่นอนดี
ใช่
ผ้าห่มสะอาดที่นอนสะอาด
อืม
นะครับ
แล้วก็มีหน้าต่างด้วยนะคะ
อืม
นี่ภายในห้องก็จะเล็กๆ มินิมอลหน่อย
ใช่
เนาะ ก็คือพื้นที่ใช้สอยแบบ พอดีอะ
อ่ะมีอะไรมั่งในห้อง
มีน้ำเปล่า มีกาแฟนะคะ ก็เป็นที่วางของ ตรงนี้มีกระจก
อ๋อมีกระจกเล็กๆให้ด้วย
เล็กๆ ใช่
นะครับ
แล้วก็มีพัดลม
อ่าพัดลมให้หนึ่งตัว
นี่ เปิดตรงไหน อันนี้เหรอ
นี่นี่ต้องต้องงัดจากตรงนี้ขึ้นนี่นี่
อ๋อ
จะมีป้ายอยู่
สวิตช์
อ่าจะมีสวิตช์งัด
โอ้
อ่า
พัดลมโคตรแรง
พัดลมแรง เห็นสภาพอย่างนี้แหละโอ้โหใช้คำว่าสภาพไปละ
เห็นแบบนี้
เออเห็นแบบนี้คือพัดลมแรงเลยนะเพื่อนๆ
อืม แล้วก็อันนี้เขาเป็นที่รองไงสำหรับนั่งข้างหน้า
ที่ลองนั่ง เผื่อแบบใครอยากจะนั่งกินหมูกระทะชิลๆประมาณนั้นนะครับ
ใช่ ที่นี่เราก็จะพูดเสียงเบาหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า คือเขาแบบ ดู
ค่อนข้างเงียบแล้วก็ซีเรียสเรื่องเสียงมากที่นี่
ใช่
นะ
เนาะ ไป เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน
ออกมาข้างนอกดีกว่า
นี่ วิธีการล็อกประตูแบบสมัยโบราณ
เขาเรียกว่าสูตรโบราณเหรอ
นี่ เออ มา ชื่อดิง เฮ้ย อันนี้เขามีม่านด้วยนะ
อืมเอาไว้กั้นไง
ตอนแรกจะเป็นม่านสีขาว แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีนี้แหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งนะคะ สำหรับแบบกินอาหารเนาะ
กินหมูกระทะ
หรือว่าแบบนั่งทำอะไรก็ได้เนาะ
เออ ใช่แล้วนี่
ดูวิวดิ
โอ้โหวิวด้านหน้าของเราก่อนเลยเพื่อน่ๆนะครับ
ใช สวยมาก นู่นแล้วก็ตรงนู้นก็เป็นโฮมสเตย์ เหมือนกันราคาเท่ากัน
ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าห้องน้ำถ้าสังเกตนะเพื่อนๆห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างเห็นไหม
อืมห้องน้ำจะอยู่ด้านล่าง
แล้วของเขาก็จะมีมีเปลด้วย
มีเปล
แต่ของเรามันจะไม่มี
ใช่แต่ห้องน้ำเราจะอยู่ติดกับห้องนอนเลย
นะครับ อ่าข้อดีคือเดินออกมาปุ๊บถึงเลยไม่ต้องเดินลงไปข้างล่าง
ใช่ อ่ะ มาดู ว้าว ห้องน้ำที่นี่เขาก็กว้างเนาะ
กว้างอยู่
นี่ ในห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีถังไว้สำหรับ
อ่า
อาบน้ำ เพราะว่าที่เนี่ยจะไม่มีน้ำอุ่นนะคะ
ใช่
ด้วยความที่มัน ไฟมันก็น้อยด้วยอะเนาะ แล้วก็นี่มีที่แขวนผ้า มีไม้แขวนเสื้อนะคะ มีกระจกนะคะ อันนี้เขามีครีมอาบน้ำให้ด้วย
อืม
นะ แล้วก็มีโถนะคะ ชักโครก มีทิชชู่ แล้วทุกคนดูวิวห้องน้ำดิ
ว้าว
สวยมาก
นี่เราย้ายห้องนอนมาอยู่ห้องน้ำได้ไหม <chuckles> วิวดีอะเลยเพื่อนๆอ่ะใครแบบว่านั่งอื้อไปนะแล้วก็มองวิวโห
เออวิวดีเลยอะ แต่ว่าต้องปิดม่านด้วยนะ เพราะว่า <laughs> ที่อื่นเขาจะเห็น
บอกเลยว่าฟิน ใช่ใช่
<laughs> โอเค นี่วิวประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ห้องน้ำวิวดี นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบพื้นที่นั่งทานอาหาร เหมือนจะเป็นพื้น่ที่ส่วนกลางมั้ง
ใช
แล้วก็จะมีร้านค้าด้านบนนะคะ แล้วส่วนโซนฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนกางเต็นท์ เนี่ย
ใช่
อันนี้คือโซนกางเต็นท์นะคะ ก็คือทุกคนต้องเตรียมเต็นท์มาเองนะคะ แล้วเขาก็จะมี
อ๋อ
อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
มีเพิงให้
อ่า มีเพิงให้
ใช่ครับ เอาไว้บังแดดบังฝนด้วยเพื่อน
ใช่ คือจะเอาเต็นท์ไปกางข้างในก็ได้ หรือว่าจะกางเต็นท์ครึ่งหนึ่งกินนั่งทานอาหารครึ่งหนึ่งก็ได้
ใช่ครับ ส่วนค่าบริการกางเต็นท์ก็สองคนสามร้อยบาท
อ่า
นะฮะ
ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร แค่แค่หนึ่งอะเพิงหนึ่งอะสาม
แค่หนึ่ง ใช่ส่วนห้องที่เราอยู่ราคาเท่าไหร่
ห้องที่เราอยู่ณตอนนี้นะคะ ราคา หนึ่งพัน บาท เนี่ยทั้งแถบเนี้ย
ใช่ครับ
หนึ่งพัน หมดเลย แล้วก็จะมีฝั่งนู้น อ่า จะมีที่เป็นกระโจม
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นภาพไปดู
นะคะ อ่า เปลี่ยนจากโฮมสเตย์แบบเราเป็นเต็นท์กระโจม ก็ราคา หนึ่งพัน บาทเท่ากันค่ะ
โอเค ประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวขอเราเอาพกเสื้อผงเสื้อผ้ามาไว้กันดีกว่านะ เอาของเครื่องมาไว้นี่ก่อน
โอเค อ่ะ โอเคค่ะ
นะครับ แล้วเดี๋ยวชมวิวกันไปเรื่อยๆนะ
มาพบกับมื้อเย็นของเราค่ะทุกคน
นี่ อันนี้ก่อนเลยใช่ไหม
<laughs> อันนี้ของอ้วน
แมลงทอด
เออมีคนมาขายเมื่อกี้ชาวบ้านเนาะ
อ่าใช่ใช่
แล้วก็อันนี้มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ถ้าเห็นจากเซตนี้ก็น่าจะเดาถูกว่าเราจะกินอะไรกัน เนาะ วันนี้เราสั่งเป็นจริงๆเราก็เตรียมมาแต่ว่าไม่มีผักก็เลยแบบต้องสั่งละ
ใช่
เนาะ เซตนี้นะคะ ราคา สี่ร้อย บาทเนาะ มาดูกันว่าได้อะไรบ้าง
อันนี้เป็นหมูกระทะของที่พักเลยนะ
ใช่ใช่
จริงๆเราอยากจะสั่งให้เพื่อนๆดูทุกครั้งแหละ เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆมากินเนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยมีหมูประมาณนี้
เผื่อเพื่อนๆมาพัก
น้ำจิ้มประมาณนี้เผื่อใครแบบเอ้ยไม่ชอบแบบนี้
อืม
อยากเตรียมอะไรมาเพิ่มเองแบบ
อันนี้ข้างบนก็จะเป็นผักนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาให้มาหนึ่งถ้วย
อ่า ให้แต่น้ำจิ้มน่ากินนะก็มีอะไรโรยๆมา มี
เขาใส่ไอ้นี่ไง
เนี่ยแล้วก็มีเนี่ย
น้ำจิ้มงา
อ๋อมีน้ำจิ้มงาด้วย
ใช่ ใส่ผสมมาแล้วก็ใส่พริกเพิ่มมาให้ แต่ว่าสำหรับเราแล้วว่ามันน้อยไปหน่อยนะ
อืม
เนาะ
เพราะว่าน้องหมิวกินทีนึงก็ประมาณหนึ่งกะละมังอะ
ตัวเองแหละกินเยอะ
อ๋อเหรอ
อ่ะ เอาออกเลย มาเซตผักนะคะ ก็จะมี อ่า ผักบุ้งแครอท มีเห็ดนะคะ มีวุ้นเส้น แล้วก็อันนี้อะไรนะ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปี
ที่นี่ผักค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะพูดถึง
ใช่
เพราะบางที่ที่เราไปอะส่วนมากจะมีแค่ผักกาดขาวกับผักบุ้ง
อืม
แล้วก็วุ้นเส้นเล็กๆอันนี้เหมือนจะเป็นวุ้นเส้นแก้วด้วยใช่ไหมวุ้นเส้นกรอบวุ้นเส้นแก้วประมาณเนี้ย
อ่าเส้นแก้ว
อ่าเขาเรียกว่าเส้นแก้ว
อ่า แล้วก็อันนี้เซตหมูนะคะ
นะครับ
จะมีหมู อันนี้หมูหมักพริกไทยดำ
อืม
มี
สันคอ
สันคอ แล้วก็มีสามชั้น
ใช่แล้วก็เป็นหมูนุ่ม
นะคะ อืม
นะประมาณนั้น
นี่ประมาณนี้ก็
โอเคเลย
ถ้าเทียบกับ อี พี ก่อน วันนั้นที่เรากิน สามร้อยห้าสิบ บาท
ที่เปียงซ้อ
อืม ที่เปียงซ้อ รู้สึกว่าอันนี้จะแบบอัพหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ด้วยความที่นั่นแหละ
ใช่
มันมีสันคอขึ้นมาไง
ใช่
เนาะ ที่นู่นไม่มีสันคอ
ก็โอเคเพิ่มแค่แพงกว่ากันแค่อีกห้าสิบบาทเท่านั้น
อ่า
นะครับ
นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาก็จะมีพวกเตาอะไรอย่างเงี้ยมาให้พร้อมเลย
ใช่ เอาไว้ให้จุดกันเลย
อืม
นะครับแล้วก็น้ำซุปที่นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นน้ำซุปแบบกระดูกหมูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็นข้นๆขาวๆเดี๋ยวลองชิมดูนะเพื่อนๆนะครับพร้อมกับวิว
อืม โอเค วิวแบบนี้เล
อ่า
ย นู่นตรงนู้นตรงปลายเขาอ่ะ เอ้ยยอดเขานั่นน่ะ มีหมอกด้วยนะ
นู่นใช่ไหมอ๋อ นู่นไงนู่นไงนู่นไง
ใช่
มีหมอกขึ้นด้วยถ้าพูดถึงบรรยากาศช่วงนี้เย็นๆนะบรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่ดีมาก
อากาศเย็น
แล้วก็อากาศเริ่มเย็นขึ้นแล้ว
ใช่
เนาะ แล้วก็ที่นี่เขาจะแบบเรื่องเสียงไอ้นี่นิดนึง เพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเราชัดไหมนะ แต่ว่าเราก็อ่ะเคารพกฎเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ที่นี่เขามีร้านอาหารด้วยเนาะ
ใช่
แต่ว่าบังเอิญวันเนี้ยที่เรามาตอนแรกกะว่าจะสั่งอะไรกินกันก่อน ก่อนที่จะกินหมูกระทะ เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรกันเลย แต่ก็วันนี้เขาปิด
ที่เรามามันอาจจะเป็นวันธรรมดาด้วยไงไม่ใช่วันแบบคนที่มาเที่ยวเยอะประมาณนั้นนะเขา
อ่า แต่ห้องเกือบเต็มอยู่นะ
เออใช่
โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาเตรียมตัวก่อเตา กินหมูกระทะกัน
ช่วย
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังกินหมูกระทะกับวิวแบบนี้เลย แต่ทุกคนเราไม่เคยเห็นสายรุ้งใกล้ขนาดนี้มาก่อน
นี่
ดูดิ อยู่นู่น
เห็นไหมเพื่อนนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
ไกลมาก ไกลมาก
อันนี้คือใส่รุ้งจริงๆนะ
ใช่
ไม่ได้ทำแบบใส่เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์อะไรพวกนี้นะเพื่อนๆดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไกลๆแหม
เราไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะ อืม สวยไหม
โค้งเลยไหมโค้งนี่เลยนะเรียกว่าระยะเผาขนเลยดีกว่าถ้าให้ดูนะน่าจะประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรได้เพื่อนๆจากที่เราอยู่ใกล้มากแล้วเขาบอกว่าเวลาเราเจอสายรุ้งแบบแบบเนี้ยเนาะใช่ไหมแบบเนี้ยห้ามเอานิ้วชี้
อืม อ่ะ
คือถ้านิ้วชี้ต้องเอาจิ้มตูดแล้วเอามาดมใช่
<laughs>
ห้ามชี้แบบนี้นะเพื่อนๆไม่ได้เลยนะถ้าใครเจอสายรุ้งแบบเนี้ยแบบนี้ไม่ได้ห้ามชี้ห้ามชี้แบบนี้เลย
โอ้ยดีจังเลย
เออจะสวยมากเลยพี่ว่าฝนไม่มีแล้วอ่ะมันอาจจะมีแล้วมันก็ไปฝั่งนู้นไงแล้วก็ทำให้เกิดแบบรุ้งไงการหักเหของของแสงพวกเนี้ยเป็นฟิสิกส์พวกเนี้ยสมัยที่พี่เรียนมา
โอเคได้
สวยมากเลยไปกินหมูกระทะต่อชิมหน่อยชิมหน่อย
อร่อย
โอเคเลยนะหมูกระทะในราคาสามเออสี่ร้อยบาทนะฮะแล้วนี่เราซื้อแบบลูกชิ้นเก็บไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็มีหมูหมักตั้งแต่ทริปที่แล้ว
สี่ร้อย หมูหมัก ใช่ตั้งแต่ทริป
อร่อยนะ
เอ่อทริป
เปียงซ้อ
ใช่ ทริปเปียงซ้อ สามร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆคิดดู สามร้อยห้าสิบบาท หมูหมัก เนี่ย หมูยังเหลือ
อืมยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็มืดแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมบริเวณ อ่าของม่อนแม่เติ๊กนะคะทั้งในโซนกางเต็นท์แล้วก็โซนที่พักมาดูกันว่าที่นี่ บรรยากาศในช่วงกลางคืนจะเป็นยังไงนะคะก็
จริงๆ feel ดีเหมือนกันนะ feel จะเป็นสไตล์แบบแคมปิ้งอะไรประมาณเนี้ยนะ
เออ feel ดีนะ ใช่ ในส่วนของที่พักเนาะ เป็นโฮมสเตย์แบบที่เราพักนะคะเขาก็จะมีไฟเป็นโซลาร์เซลล์ตามไหล่ทางแบบนี้นะคะแล้วก็นี่ ที่พักแต่ละหลังเขาก็จะมีในส่วนของข้างหน้าอ่าเป็นพื้นที่ใช้สอยข้างหน้าหนึ่งดวงในห้องน้ำหนึ่งดวงแล้วก็ในห้องนอนอีกหนึ่งดวงนะคะ แล้วก็มีไฟห้อยๆด้วยนะ แต่ว่ามันอ่อนแรงไปแล้วงั้นเดี๋ยวก็พักผ่อนก่อนดีกว่า
ใช่สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวก็อาบน้ำ
อาบน้ำ
อืมแล้วก็นั่งเล่นชิวๆหน่อยหนึ่ง
ใช่เออเพราะว่าที่นี่เขาไม่มีสัญญาณมือถือ
นะครับเรา ใช่
เนาะเราก็แบบได้ใช้ชีวิตด้วยกันแบบ
สัญญาณมือถือแบบถ้าตีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าของ ดี แท็ก ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนของ เอ เอสถ้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คุ้ม
เอ เอส ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> กับเพื่อนๆคิดดูว่าว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า
อา
TrueMove อ่ะน้องหมีใช้ TrueMove อยู่เป็นไงมั่ง ถ้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ
แค่มีเข้ามาว่าแบบเฮ้ยไอ้นั่นเด้งไอ้นี่เด้งแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่ ใครที่จะเข้ามาก็เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจไว้ด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆเออจริงๆที่นี่เขา
โหลดเกมมาเยอะ
เป็นเหมือนพื้นที่ที่แบบให้มาเสพธรรมชาติ
ๆใช่
เออก็คือห่างจาก social ไปเลย นะเรามาแล้วก็แบบเฮ้ยมาพักได้ เข้าถึงธรรมชาติจริงๆแล้วก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆเนาะโอเคไปพักผ่อนกัน
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the Top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ก็ตอนนี้เราขึ้นมากินอาหารเช้านะคะ ตรงส่วนกลางเนาะ นี่เราก็ตักมาแล้ว
อาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นแบบว่าข้าวต้มง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆ
ข้าวต้ม
ก็มากินได้ที่ที่เป็นร้านอาหารคาเฟ่
ใช่ อืม
ตรงนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสอง
ใช
นะฮะ
่
วิวก็จะแบบว่าพาโนรามากว้างๆหน่อยเพื่อนๆ
นู่นนู่นนู่นมีหมอกมาแล้ว
แล้วหมอกนี่กำลังแบบโพยพุ่งเลยตอนนี้ ไม่ได้พุ่งมาหาเรานะ พุ่งขึ้นจากภูเขาขึ้นมานะครับ
ใช่ งั้นเดี๋ยวทานมื้อเช้าก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูบริเวณรอบๆเนาะ บรรยากาศดีดีโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เตรียมตัวเช็คเอาท์เดินทางต่อนะคะทุกคน ก็สำหรับที่นี่นะคะ ตั้งแต่ที่เรามาพักเนาะ เรามีความรู้สึกว่าถ้าใครขับผ่านจังหวัดแพร่เนาะ แล้วแบบอยากแวะพักผ่อน ก็สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกที่นี่จะไม่มีสัญญาณมือถือ แล้วก็ไฟฟ้าก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เรามองว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากมาพักผ่อน เข้าถึงธรรมชาติจริงๆ
อ่า
อยากมาเสพธรรมชาติเนาะ
อยากเสพธรรมชาติจริงๆ
ได้เห็นภูเขา ได้เห็นธรรมชาติสีเขียวๆ เห็นไหม มีหมอก มีวิวสวยๆ แล้วก็ที่พักราคาถูกนะคะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็ที่นี่จังหวัดแพร่จริงๆ หลายๆคนอาจจะแบบว่า เอ้ย เป็นทางผ่านไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปเที่ยวต่อ แต่ว่าที่เนี่ยก็ยังมีที่พักดีๆ เนาะ อีกหลายๆที่เลยรวมถึงที่นี่ ไว้เป็นตัวเลือกนะคะ สำหรับสายรักธรรมชาติเนาะแล้วกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวจากนี้เราจะพาทุกคนไปที่อะไรนะ ถนนลอยฟ้า
ใช
ของจังหวัดแพร่ไปดูกันว่าถนนลอยฟ้าของที่เนี่ยจะสวยงามปานไหน
่ ใช่ แต่เขาบอกว่ามันสวยมากๆ
นะ
เราก็เลยแบบ เอ้ย ออกแต่เช้าไปดูดีกว่า เผื่อยังมีทะเลหมอกให้เราได้ชมนะคะ
โอเคป่ะ
โอเค ไป เดินทางกันว้าว สวยจังเลย โอ้ หมอก โว้ สวยจังเลยจ้า โอ้ฝั่งนี้ก็สวยนะเนี่ย ในระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะ ทุกคนก็มาผ่านตรงนี้ค่ะ ไร่ลุงรอนนะคะ เป็นที่พักแล้วก็ที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วยเนาะเดี๋ยวมานั่งหาอะไรกินเนาะแล้วก็มานั่งชมวิวของไร่ลุงรอนกันค่ะ ทุกคนคะ นี่เมื่อกี้ลงไปสั่งอาหารมานะคะ ก็เป็นแบบว่า เมนูเครื่องดื่มเนาะแล้วก็เบเกอรี่นะคะ อันนี้ของพี่บิลลี่นะคะ สั่งมาเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ แล้วก็อันนี้โกโก้เย็นของหนู แล้วก็อันนี้น่ากินมาก นี่เป็นเค้กนมสดนะคะ แล้ววิวที่นี่ก็คือดีมาก ดูดิ
อ๋อ
มีหมอกด้วยนะตรงนู้นน่ะ
จริงๆที่นี่ก็เป็นที่พักที่เรามองมองไว้ตั้งแต่แรกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าที่เราจะจองทั้งสองครั้งอะเต็มทั้งสองครั้งเลยไม่
ใช่ สาม
สามครั้งด้วยไม่ว่าจะเป็นขาไปก่อนที่เราจะไปน่านแล้วก็ขากลับจังหวัดน่านเราก็จะแวะก็ยังเต็มอยู่ดี
ใช่สามค่ะ ใช่ ใช่ เต็มอยู่ดี
นะฮะแสดงว่าเป็นที่พักที่แบบต้องจองกันเป็นเดือนๆเลยเพื่อนๆถ้าให้ดีนะใครที่อยากมาพักเพื่อน
อืม เนาะ รู้แล้วว่าทำไมแบบเราถึงพลาดถึงสามครั้ง
ๆใช่
เพราะมันเต็ม
แล้วก็พวกร้านคาเฟงคาเฟ่ทำดีมาก
ใช่ทำดีมาก
นะฮะไม่ใช่ว่าทำที่พักแล้วแบบทำคาเฟ่เล่นๆอันนี้คือ
อันนี้คือดีจริงจัง
เป็นจริงจังเลยกิจจลักษณะเลยเพื่อนๆดูอ่ะด้านหลังขอ่งน้องหมิวก็จะเป็นที่นั่งอีกที่หนึ่งฮะอันนั้นก็จะมีร่มหน่อยของเราก็จะร้อนนิดหนึ่งแต่ว่าวิววิวดี
ใช อืม แล้วก็ ดูดิ
อืม
แผ่นไม้คือแบบ ทำดีมากเลยอะ
ทำดี
ข้างล่างเขาจะเป็นโฮมสเตย์นะคะ
ใช่
ที่นี่ ราคาแต่ละช่วงอะจะแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงราคาณตอนนี้ก็ หลังเนี้ย จะไม่มีไฟฟ้า เป็นห้องน้ำรวม มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
ใช่
ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
เนาะ แล้วก็จะมี อ่า ข้างล่างโน่น
อ่า
นะคะ จะเป็นบ้านไม้หลังใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะคะ เป็นห้องน้ำรวมเหมือนกัน มีเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่มีไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์ มี สองค่าย
เฮ้ย มีนะที่ที่ดูใช่ไหมนะที่นี่จะมี
มีสองค่าย ถ้าจะไม่ผิดจะมี True Move กับอะไรสักอย่างหนึ่งอืม
A เอ เอส
เนาะ แล้วก็จะมีบ้านหลังใหญ่ ราคา สองพัน สองพัน กลางๆ
สองพันห้าอะไรประมาณนี้แหละมั้ง
นะคะ อ่า แต่ว่าเป็นสองห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว
ใช่
อืม
คุ้มมากๆเลยเพื่อนๆ
แล้ววิวก็คือดีมาก
ก็ใครที่ผ่านมาแถวนี้นะ
อืม
ก็ลองมาพักดูนะฮะ
ใช
จ่ริงๆเราไม่ต้องแบบโอ้ยบางทีเดินทางไกลแต่ว่าสำหรับเราก็ไกลนะ <laughs> ที่นี่
เออ สำหรับเราก็ไกลเพราะว่าจากบ้านเราก็
เออจังหวัดแพร่ เป็นสิบชั่วโมงแหละ
สิบ ชั่วโมงได้
อืมโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวขอเรานั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนนะครับ
อร่อยอะ
แล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่ออร่อยไหม
อร่อย โกโก้อร่อย
นั่นลองชิมของพี่ดิคาราเมลมัทฉะคาเมเลโต้
อะไร <chuckles> คาราเมลมัคคิอาโต้
ดีเลยเพื่อนอย่างนี้หอมคาราเมล
อร่อย โอเค ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศ แล้วก็นั่งกินอะไรเล่นๆกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อค่ะ เขาก็จะเน้นที่พักแบบน้อยๆ
แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่ถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ได้ชื่นชมธรรมชาติ ชมวิวสองข้างทางที่เขียวขจี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีทั้งที่พัก ลานกางเต็นท์ และคาเฟ่ริมทาง โดยถนนเส้นนี้นะคะ มีชื่อว่าถนน หนึ่งสามสี่สาม จะอยู่เส้นหลังวัดพระธาตุปูแจ หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามภูเขาเทเลทับบี้นั่นเองค่ะ หรือสำหรับใครที่กำลังมองหาเส้นทางขับรถชมวิวทิวเขาสวยๆนะคะ พวกเราขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ บอกได้เลยว่าทุกคนจะต้องตกหลุมรักถนนสวยๆเส้นนี้ เหมือนพวกเราสองคนแน่นอนค่ะ
เพื่อนๆครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ของเรานะฮะก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวของเราด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็มีแฟนเพจนะ Facebook นะฮะแล้วก็ TikTok ด้วยแล้วกันนะก็ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไป Follow ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปของเรานะฮะให้กดไลค์ใครไม่ชอบให้กดไม่ชอบมาแล้วกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะว่าอยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมแล้วก็ไปกางเต็นท์ที่ไหนอยากให้อยากได้รีวิวอะไรนะครับวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้ากับพวกเราสองคนบ๊ายบาย
เก็บวันดีๆที่เคยมีกันเก็บวันดีๆที่เคยเดินตามฝันเก็บวันดีๆที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน